เจริญธรรมท่านทั้งหลาย นักปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้เราก็มาเตือนสติกันเช่นเคยเนาะ มาเตือนสติเพื่อที่ ให้พวกเราท่านทั้งหลายไม่หลงไปกับความ คิดปรุงแต่งอารมณ์ อดีต ไม่หลงไปกับการกังวล ในอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบัน ฝึกให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยมีสติรู้อยู่ปัจจุบัน ด้วยการตื่นขึ้นมาแต่เช้า ดูลมเข้าดูลมออก มีสติดู ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ พอสักพักหนึ่งพอจิตใจมันเริ่มสงบลง มันนิ่ง ใครจะดูลมเข้าลมออกต่อไปก็ได้ หรือเราจะดูเข้ามาที่ จิตใจ ที่มันนิ่งๆสงบแหละดูไปอยู่อย่างนั้น เพราะบุญ หรือบาปก็ตามมันเกิดเพราะไอ้ตัวใจตัวนี้แหละพาพวกเราทั้งหลายไปคิด ไปพูดแล้วก็ไปทำ ซึ่งเริ่มต้นจากการคิดมันก็เป็นกรรมแล้วแหละ มโนกรรมถ้าเรียกว่ามโนกรรม คิดดีเป็นมโนกรรมที่ดี คิดไม่ดีก็เป็นมโนกรรมที่ไม่ดีเป็นบาป เป็นความทุกข์เข้ามา ให้พวกเรา ตั้งสติตั้งใจ ฝึก จะอยู่ในท่าไหนก็ตาม แต่เวลาเราตื่นนอนใหม่ๆ อันดับแรกเรายังไม่ได้ลุกขึ้นมานั่งเราก็ ดูในท่านอนนี่แหละ นอนดู ไปเรื่อยๆ จนกว่าถึงเวลาที่เราจะ ลุกขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์ นอนดูไป ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ฝึกสติให้มีความรู้สึกตัวอยู่ ที่กาย ฝึกสติให้มีความรู้สึกตัวอยู่ที่ใจ เพราะไอ้ตัวใจตัวนี้แหละเป็นตัวที่ จะพาพวกเราไป สร้างกรรมดีและกรรมไม่ดี หรือว่าเป็นตัวที่จะพาพวกเราไปทำบุญหรือทำบาปก็อยู่ที่ใจตัวนี้แหละเริ่มต้นจากความคิดเราก็ดูเข้าไป เราดูเพื่อที่จะแยกให้ ธาตุรู้ หรือเรานี่แยกออกมาเป็น ผู้รู้ผู้ดู จะให้มันไปรวมอย่าให้มันไหลไปกับใจตัวนั้น เพราะเราสามารถที่จะฝืนใจตัวนั้นได้ ด้วยนิสัยเก่าที่พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย มาเกิด เที่ยวเกิดเที่ยวตายเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารในสามแดนโลกธาตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลกสวรรค์ก็ตาม พรหมโลกก็ตามสวรรค์ก็ตาม โลกมนุษย์นี่ก็ตาม หรือแต่ไปชดใช้กรรมอยู่ใน นรก ก็ไอตัวจิตตัวนี้แหละเป็นตัวที่พาไป มันจะเริ่มต้นจากการที่เรา เกิดมามีร่างกายมีรูปร่างกายในชาติใดชาติหนึ่งก็พา ร่างกายตัวนี้ไปคิดไปพูดแล้วก็ทำในสิ่งที่มันไม่ดี ไปทำบาป แล้วก็ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรมีคนที่ทุกข์กับการกระทำของพวกเราอ่ะ เพราะเราหลงยึดว่ากายนี้เป็นเรา หลงยึดว่าไอ้ตัวใจนั้นเป็นเรา แล้วก็ทำไปตามมัน เนี่ยมันก็เลยเป็นกรรมที่ไม่ดีต้องได้ชดใช้ ในบาปนั้น บุญและบาป เป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเราจะต้องกลับมาเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ ที่มันจุไว้อยู่ที่ใจนั่นแหละ เรามองเข้าไปที่ใจเราเห็นใจดีเราก็เห็น นั่นคือเป็นส่วนของ กรรมดีที่มันแสดงออกมา ใจดีใจมีความสุขมีปิติ นั่นคือส่วนของบุญ ใจไม่ดีก็เป็นส่วนของบาป ทำอะไรไม่ดีไว้จิตใจเศร้าหมอง เป็นส่วนของบาป เราจะต้องเริ่มต้นจากโน่น การฝืนดูมันไว้มันไม่อยากดูหรอกไอ้ตัวรู้เนี่ยมันไม่อยากดู ไอ้ตัวรู้คือจิตสติผู้รู้คือเราเนี่ยมันไม่อยากดู ไม่อยากดูเข้าไปที่ใจตัวเนี้ย มันอยากจะปล่อยเพ้อเพลินไป เพราะการที่จะมาตั้งสติดูกาย การมาตั้งสติดูใจ มันไม่ได้คิดไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่ง จะพาจิตตัวนี้หยุด เราจะพาจิตผู้รู้นี่หยุด หยุดคิดหยุดปรุงหยุดแต่งหยุดไหลไปกับความ คิด ที่เกิดมาจากใจนั้น ดูมันไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ พอรู้ตัวนี้ดูไปเรื่อยๆไม่ไหลไปกับความคิดรู้ตัวนี้มันก็จะได้พัก รู้ตัวนี้เราก็จะได้พัก เมื่อสามารถเบรกตัวรู้ตัวนี้ไม่ให้ไหลไปไกลไปกับความคิดในหนึ่งเรื่องสองเรื่องหรือสามเรื่องก็ตาม ฝืนไปเรื่อยๆความคิดในจิตในใจเนี่ยมันจะถูกเบรก หยุด พอเราไม่ไปด้วยรู้เนี่ยเราคือผู้รู้ผู้ดูใจเนี่ย ไอ้ส่วนใจตัวนั้นมันไม่ใช่เรา ต้องเข้าใจอย่างนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่ซะ แต่ก่อนเข้าใจว่าใจนี้เป็นเราความคิดนี้เป็นเราความรู้สึกนี้เป็นเรา ต้องทำความเข้าใจใหม่เพื่อการปล่อยวาง เห็นว่าใจนี้มันไม่ใช่เรา เข้าใจความหมายว่ามันไม่ใช่เราให้เรายึดให้เราว่าให้เราเป็นผู้รู้ผู้ดูก่อน เป็นจิตผู้รู้ผู้ดูก่อน ดูเข้าไปที่ใจแล้วเห็นใจมีความรู้สึกยังไง เราดูอยู่นิ่งๆหรือการปล่อยวางดูแล้วก็ช่างมัน ใจมันจะนิ่งเบาลงไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ไหลไปกับอารมณ์ความคิดความรู้สึก ไม่ไหลไปสร้างอารมณ์ไม่ไหลไปสร้าง กรรมไม่ไหลไป สร้าง อารมณ์ความคิดความรู้สึกเพื่อมาทับถมไอ้ตัวใจตัวนั้นอะ ใจมันก็จะนิ่ง ใจมันก็จะ ว่างๆเบาๆมีสติคอยรักษาอยู่ เนี่ย กิเลสที่มันอยู่ในจิตในใจมันก็ออกไปไม่ได้ ตัวสตินี่แหละขังกรอบมันไว้ไม่ให้กิเลสมันออก ไม่ให้กิเลสไอ้ความอยากที่มันมีอยู่ในใจนั่นน่ะวิ่งพุ่งพล่านอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่ เราดูมันไว้เราดูมันไว้ พอกิเลสอยู่ที่อยู่ในนั้นมันไม่ได้ออกไปกินอาหาร ตามความชอบใจของมันนะมันก็อ่อนกำลังลง มันจะนิ่งลงมันจะสงบลง ยิ่งใครก็ตามที่ดูเข้าไปในใจตัวเนี้ยดูบ่อยๆดูบ่อยๆแล้วก็ไม่ไหลไปยึดมั่นถือมั่นว่าใจตัวนี้เป็นเรา เห็นว่ามันเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยดูลักษณะมันดูแล้วเห็นว่าเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวเรา เราคือจิตผู้รู้ผู้ดูแยกกันออก เมื่อตัวรู้มีกำลังตื่นขึ้นมามีกำลังได้พักผ่อนจากการไม่ไหลไปกับความคิดความปรุงความแต่งอ่ะ จิตรู้มีกำลังตื่นรู้ขึ้นมา มันจะเห็นว่าใจนี่มันไม่ใช่เราเอง เห็นความรู้สึกไม่ใช่เรา ใจที่มันนิ่งๆโล่งๆว่างๆก็ไม่ใช่เรา ใจที่มันคิดปรุงก็ไม่ใช่เรา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจก็ไม่ใช่เรา มันจะต้องเห็นเป็นอย่างนั้นมันถึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อเห็นว่าใจว่างๆก็อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นใจเรามันเป็นจิตเรา จะต้องแยกตัวนี้ออกจากกันให้ได้จิตผู้รู้กับใจ จะต้องแยกออกจากกันให้ได้ด้วยการวิธีฝึกการรู้อยู่ เรื่อยๆ เวลาทำการทำงานก็มีสติรู้อยู่กับงาน ตั้งสติรู้อยู่ในการทำงาน ชำเลืองดูจิตใจไปด้วย จิตใจมันมีความรู้สึก พอใจหรือไม่พอใจ ในขณะที่ทำงานก็รู้มันอยู่อย่าเข้าไปเป็นอาการพอใจและไม่พอใจนั้น ให้ดูมันอยู่อย่างนั้นให้ดูมันอยู่อย่างนั้น ให้รู้มันอยู่อย่างนั้น จนรู้ตัวนี้น่ะ มันชำนาญ ตื่นขึ้นมาดูปั๊บเลย โดยไม่ได้ฝืน ตอนแรกมันจะต้องได้ฝืนอยู่เพราะมันไม่เคยทำ เพราะมันไม่เคยฝึกมันไม่เคยหัดตื่นตอนแรกตื่นขึ้นมาปุ๊บมันไหลไปกับความคิดความรู้สึกเลย พอเรามาฝึกอย่างนี้นานขึ้นบ่อยขึ้น มันก็เกิดความชำนาญ เกิดความชำนาญตื่นขึ้นมาปุ๊บมันเป็นเอง มันดูใจปั๊บเลยนะเห็นไหมไม่ไหลไปกับใจไม่ไหลไปกับความคิดปรุงแต่ง ไม่ไหลไปกับอดีตไม่ไหลไปกับอนาคต รู้ตัวนี้ก็หยุด หยุดรู้อยู่นิ่งๆนะ เห็นไหม คำว่าไม่ไหลไปกับความคิด บางทีเรามองเข้าไปในใจเห็นความคิดมันผุดขึ้นมาเรื่องเก่าสัญญาเก่าที่เราเคยนึกเคยคิดเคยทำไว้เห็นมันผุดขึ้นมาอดีต รู้ตอนนี้ก็หยุดดูเขาหยุดนิ่งๆไม่ไหลไป ไม่ไหลไปปรุงไปแต่งต่อ สัญญาตัวนั้นก็ค่อยจางคายจางคายไปมันเป็นเพียงแค่ความจำ มันจำได้แล้วมันก็ผุดขึ้นมา รู้ตัวนี้ก็ดู ดูอยู่นิ่งๆดูเขาซุ่มดูเขาอยู่นิ่งๆชำเลืองดูเขาอยู่นิ่งๆแล้วรู้ตัวนี้มันก็จะเห็นว่าโอ้ ธรรมชาติของจิตใจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ ตื่นขึ้นมามันนึกมันคิดมันปรุงมันแต่งโอ้มันก็เป็นอย่างนี้ เวลาทำการทำงานในแต่ละวัน เราก็ชำเลืองมันดูไปเรื่อยๆ เป็นการเรียนรู้ธรรมชาติของจิตใจ เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของจิตใจแล้วเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเราแล้ว การปล่อยวางมันก็จะเกิดขึ้น แยกเราออกมาดูอยู่เรื่อยๆโอ้ใจมันเป็นของมันอย่างนี้ ทีนี้เราก็ปล่อยวางให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันซะ ดูแต่ตัวสติก็ตามดูมันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ เพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้เราหลงเข้าไป หลงไหลไปกับมัน อย่าเพิ่งไว้วางใจมัน ดูว่าจิตว่างๆ เราดูไปเรื่อยๆจะเห็นจิตว่างๆโล่งๆว่างๆ ก็ดูมันอยู่เรื่อยๆดูมันต่อไป ดูด้วยความนิ่งๆอย่าไปสำคัญว่าจิตที่ว่างเป็นเรา พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่แหละดูเข้าไปที่จิตนี่แหละ ดูเข้าไปที่จิตใจนี่แหละพอมันหยุดนิ่งขึ้นมาเราจะเห็นจิตที่โล่งๆว่างๆนั่นแหละตัวนั้นแหละพามาเกิดมาตาย เพราะบุญบาปมันก็อยู่ตรงนั้น มันจำไว้อยู่ตรงนั้น เมมโมรีของมันความจำของมันมันเก็บไว้ทุก การกระทำเพียงแค่มันไม่นึกไม่คิดไม่ผุดขึ้นมาเฉยๆมันเก็บไว้อยู่ที่ตรงนั้นนะดูเข้าไปที่ตรงนั้นดูเข้าไปที่ตรงนั้นแล้วก็ ดูอยู่เรื่อยๆแล้วก็ปล่อยวางมันแสดงอาการอะไรออกมาปล่อยวาง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเราซะ นี่คือวิธี ที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ในวัฏสงสารพ้นจากการเที่ยวมาเกิด ในชาติต่อไป นี่ ถ้าหมดอายุขัยในชาตินี้แล้ว ถ้าเราไม่แยกให้มันหลุดออกมาจากกันนะ มันก็จะพากันไปเกิดไปตายอีก ไอ้ตัวจิตนั่นแหละตัวจิตวิญญาณนั่นแหละจิตใจนั่นแหละ จะต้องแยกออกมาแยกรู้ออกมา จากตัวใจนั้นให้ได้มาเป็นจิตผู้รู้ สวรรค์นิพพานก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ อยู่จากการที่ ปล่อยวางจิตได้นั่นแหละ ไอ้ที่นิ่งๆว่างๆก็อย่าไปยึด อย่าไปสำคัญ ว่ามันเป็นเรา ดูเหมือนดูคนอื่นเนี่ย ดูเข้าไปที่ใจเห็นใจมันแสดงความรู้สึกก็เหมือนดูคนอื่นเนี่ย ใจดีก็รู้อยู่แต่ก็ไม่ยึดเอา ใจไม่ดีก็รู้อยู่ไม่ยึดเอาใจหงุดหงิดก็รู้อยู่ ไม่ได้สำคัญว่าเราเนี่ยหงุดหงิด แล้วอาการเหล่านั้นเขาก็จะค่อยๆจางคลายหายไปทุกอาการ แล้วใจตรงนั้นมันก็จะสงบนิ่งลงนิ่งลงนิ่งลงแม้มันนิ่งขนาดไหนก็ตามอย่าไปสำคัญว่ามันเป็นเรา มันสุขขนาดไหนก็ตามอย่าไปสำคัญยึดมั่นว่ามันเป็นเรา เพราะสุขที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดจากจิตปิติที่เกิดจากจิต จากผลบุญและผลของการปฏิบัติ ที่ได้เคยได้ปฏิบัติได้ทำมาน่ะ จิตใจมันจะนิ่งมันจะตื่น มันจะรู้ของมัน มันจะมีปิติของมัน มันจะมีสุข เล็กๆอยู่ในนั้นน่ะมันจะมีสุขอยู่มีความปิติสุขอยู่ก็ช่างมัน ปล่อยวาง นี่ เพราะหลักจริงๆมันคือจะต้องปล่อยวางตัว กรรมและผลของกรรมก็คือไอ้ตัวใจนี่แหละให้ได้ จะต้องปล่อยให้ได้ก่อน ที่พวกเราทั้งหลายจะตายในชาตินี้ จริงๆมันจะต้องตายแน่นอนแหละ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เพราะกายนี่มันก็จะเสื่อมไปตลอดเวลามันไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆ ความรู้สึกมันก็ยังเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาลมเข้าลมออกมันก็ยังเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา นั่นคือความไม่เที่ยง ของกาย เราดูเข้าไปที่ใจเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงของใจ ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลามีนิ่งบ้างสงบบ้างมีคิดบ้างปรุงแต่งบ้างหงุดหงิดบ้างฟุ้งซ่านบ้างรำคาญบ้าง จิตใจมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเช่นกันกับกายนี่แหละ มีความร้อนมีความหนาวมีความ รู้สึก เจ็บปวดมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกหิว เนี่ย กายก็เช่นกัน ทั้งรวมทั้งกายและก็ใจเนี่ย มันก็เป็นของที่มันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจัง พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเราเลยมันเป็นกองทุกข์ เราดูเข้าไปเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนจากทุกข์มันเปลี่ยนจากสุขไปเป็นทุกข์ ยิ่งนานเข้านานเข้าร่างกายมันก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป จิตใจมันก็เกิดอาการ รับรู้กายที่มันเสื่อมมันเจ็บมันปวดมันก็เศร้าหมองไปเรื่อยมันก็ทุกข์ไปเรื่อยไอ้ใจตัวนั้นนะจิตใจนะ ไม่ใช่ว่าเวลาแก่ตัวมาแล้วมันจะสบายไม่ใช่นะ มีแต่โรคภัยไข้เจ็บมีแต่เจ็บแต่ปวดตาก็เสื่อมสภาพมองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นต้องไปลอกตาต้องไปผ่าตา หูก็ต้องไปรักษา ตาก็ต้องไปรักษา เนื้อหนังเอ็นกระดูกเหี่ยวย่น ข้อกระดูกก็เป็นโรค นี่ เริ่มต้นจากอายุ45มามันก็เริ่มเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปบางคนใช้งานหนักอายุ40กว่าๆนี้ก็เริ่มเสื่อมแล้ว ร่างกายมันเริ่มเสื่อมจิตใจมันเริ่มทุกข์มันเริ่มหนัก เพราะจิตใจเนี่ยมันยึดกายว่าเป็นเรา นั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามันจะสบายไปข้างหน้านะมันจะทุกข์ไปข้างหน้า ให้พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยปล่อยวางกายปล่อยวางใจด้วยการดูรู้มันพารู้ตัวนี้ให้มันหยุดนิ่ง ให้มันปล่อยวางความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ สุขก็ดูมันอยู่นิ่งๆทุกข์ก็ดูมันอยู่นิ่งๆมันคิดก็ดูมันอยู่นิ่งๆมันโกรธก็ดูรู้มันอยู่นิ่งๆแล้วก็ปล่อยวางมันคือช่างมันอย่าไปเป็นเจ้าของมันช่างมันอย่าไปเป็นเจ้าของมันมันต้องฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆดูรู้อยู่ปัจจุบันนะจิตในทุกในขณะนี้ขณะนี้ขณะนี้ไปเรื่อย เวลาทำงานซึ่งมันมีงานอยู่สองอย่างที่จะต้องทำคือเอารู้ตัวนี้มาอยู่กับงาน บางทีขับรถอยู่รู้ก็ต้องมาดูทางตัวสติรู้นี่แหละมาดูทางมาดูรถมาดูพวงมาลัย เวลาทำงาน ก็มีสติอยู่กับงานแล้วก็ชำเลืองดูใจ บ่อยๆ อย่าให้มันออกจากตรงนี้ถ้างั้นมันจะเสียงานมันจะไหลไปกับการปรุงแต่ง ต้องให้มีสติรู้สึกตัวอยู่ตลอดรู้ตัวอยู่ตลอดรู้ตัวอยู่ตลอดรู้ตัวอยู่ตลอดในปัจจุบันขณะขณะขณะ อย่าให้มันเผลอมันเพลินไปกับความคิดปรุงแต่ง มันจะไปสร้างอารมณ์มาทับถมตัวใจนั่นนะมันจะเกิดความหลงซ้อนทับเข้าไปอีกอยู่เรื่อย แต่ถ้าเราฝึกไปฝึกไปฝึกไปอย่างน้อยมันก็ไม่หลงไหลไปกับ ความคิดความปรุงความแต่งทั้งวันทั้งคืนเหมือนแต่ก่อน เนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องมีสติตื่นตัวรู้ตั้งแต่เช้า นี่แหละสาเหตุของการที่จะ อัดเสียงปลุกสติให้พวกเราท่านทั้งหลายมีสติแต่เช้า เพราะจะได้ตื่นตัวรู้ตัวรู้สึกตัวอยู่ ดูใจอยู่ไม่ให้ไหลไปกับใจไม่ให้ไหลไปกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เพราะเราทุกคนมีกิจการหน้าที่ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำจะต้องรับผิดชอบด้วยการหามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว หามาอยู่มากินนี่แหละหามาใช้นี่แหละ ยิ่งใครมี สามียิ่งใครมีลูก ยิ่งใครมีภรรยาลูกหลานเยอะภาระมันก็เยอะ จะต้องทำงานให้ได้เยอะๆใครมี งานที่ดีมีรายได้ดี พอมีฐานะ พอสามารถรับผิดชอบ หน้าที่การงาน ในการนำ รายได้นะมาสร้าง ช่วยเหลือจุนเจือ เลี้ยงครอบครัวได้ แต่ทุกคนก็ต้องทำเหมือนกันทุกคน นอกจากนักบวชที่จะต้องออกมาบวชสละครอบครัวออกมาแล้วมาภาวนามาดูจิตมาดูใจอยู่ตลอดเวลา สามารถดูได้ ดูตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำก็ยังได้เลย ทำงานไปด้วยชำเลืองดูไปด้วยทำงานไปด้วยดูชำเลืองดูไปด้วย ขับรถขับลาก็ชำเลืองดูไปด้วย นี่ให้ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆอย่างนี้อยู่บ่อยๆให้จนมันเป็นนิสัยติดนิสัย แล้วจิตใจมันจะโล่งโปร่งเบาสบาย ก็ดูมันต่อไป มันนึกไม่ดีขึ้นมาเราก็รู้อยู่เราก็เบรกตัวเราคือจิตผู้รู้เนี่ยอย่าให้ไหลไปคิดปรุงแต่ง มันโกรธเราก็รู้อยู่อย่าให้ไหลไปโกรธกับมัน แต่ต้องรู้จักเบรกตัวธาตุรู้ตัวนี้อย่าให้ไหลไป เพื่อที่จะให้มันเอาชนะใจตัวนี้ให้ได้ปล่อยวางใจตัวนี้ให้ได้ทิ้งใจตัวนี้ให้ได้ แล้วเมื่อรู้ตัวนี้มันทิ้งใจได้แล้ว มันจะจบงานมันหมดงานเป็นรู้ที่รู้แจ้ง ไม่ใช่รู้ที่รู้ทุกอย่างแล้วก็ยึดเอาทุกอย่างไม่ใช่ ดูเข้าไปในใจรู้ทุกอย่างแต่ไม่เอาสักอย่าง ไม่เอาใจที่มันนิ่งๆสงบนั้นด้วย ปล่อยวางทุกอย่างให้ได้ เนี่ยใครฝึกบ่อยๆใครฝึกบ่อยๆเกิดความชำนาญบ่อยๆใกล้เข้าไปสู่การพ้นทุกข์ทุกขณะทุกวัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต ดูเข้าไปทุกขณะจิต แยกรู้ออกมาจากจิตใจที่มันไหลไปด้วยกันแยกรู้ออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ทุกขณะจิต การแยกออกมาโดย ความอิสระ 100% ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้ความพ้นทุกข์เข้ามาเรื่อยๆ นั่นแหละอย่าให้เราตัวรู้นะตัวรู้คือเรานะจิตผู้รู้นะคือตัวสติเจตนาเนี่ยอย่าให้มันไหลไปยึดว่าใจนี่เป็นเรา ใจ นิ่งใจสุขใจทุกข์ใจคิดใจฟุ้งซ่านใจรำคาญ นะ อย่าให้รู้ตัวนี้ไปรวมกันให้มันดูกันอยู่เรื่อยๆแยกกันอยู่เรื่อยๆทุกขณะแยกกันอยู่เรื่อยๆ ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจทำอย่างนี้บ่อยๆนะ แล้ว ชีวิตของพวกเรามันก็จะง่ายขึ้น อารมณ์ความรู้สึกที่มันไปทับถมไอ้ตัวจิตใจเนี่ย มันก็จะน้อยลงน้อยลง มันก็จะเบาขึ้นใจก็จะเบาขึ้น อะไรที่แก้ได้ก็แก้อะไรแก้ไม่ได้ก็ช่างมัน ในเรื่องของโลก ก็ดูรู้อยู่ ปล่อยวางหัดปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นเรา ว่าใจนี้เป็นเราให้ได้กายมันเจ็บไข้ได้ป่วยก็รู้แต่ไม่ยึดว่าเป็นเราปล่อยให้ได้ ทิ้งให้ได้อย่าไป สำคัญมั่นหมาย ไอ้กิเลสความหลงจริงๆมันอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่นสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นเราเป็นเราเป็นเราอยู่ตลอดเวลานี่แหละ อารมณ์ดีก็ว่าเราอารมณ์ดีหงุดหงิดก็ว่าเราหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญก็ว่าเรา ไม่ทิ้งคำว่าเราว่าเราว่าเราสักทีเราต้องหัดทิ้ง คำว่าเราอย่าใส่คำว่าเราเข้าไป มันมีจิตผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้มันมีอยู่สองอันนี่แหละ อย่าใส่คำว่าเราเข้าไป แล้วท่านทั้งหลายจะตั้งหลักตั้งจิตตั้งใจได้ แล้วให้เรา ตั้งมั่นเชื่อมั่นในการฝึกในการหัดในการปฏิบัติ เพราะมันเป็นทางที่ตรงที่สุดและก็เร็วที่สุดถ้าเราเชื่อมั่นถ้าอย่างนั้นเราก็จะลังเลสงสัย ในวิธีการแล้วก็ไม่ ทำวิธีการไหนสักอย่างเลยปากก็บอกว่าต้องการพ้นทุกข์ไม่อยากมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย แต่เราไม่มีความตั้งใจใส่ใจในการปฏิบัติจริงๆ <coughs> มันก็เดินทางไม่ถึง เป้าหมายได้ นั่นขอให้พวกท่านทั้งหลายตั้งใจ ตามขั้นตามภูมิของเราในการปฏิบัติมา ล้วนมีสติตัวนี้แหละเป็นตัวที่ ช่วยให้พวกเราท่านทั้งหลายเกิดสติเกิดปัญญาเกิดรู้หยุดออกจากวัฏสงสารได้ ในปัจจุบันนะชาตินี้ ทุกคน สาธุ